สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ วันนี้มีห้องขนาดใหญ่ สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ห้องของคอนโด ESTA พหลโยธินสะพานใหม่มาฝากทุกคนกันค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาห้องเช่าในย่านบางเขนสะพานใหม่ที่ใกล้ BTS นะคะ คอนโดนี้อยู่ใกล้ BTS สถานีสายหยุดประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ เดินไปขึ้นได้สบายๆเลยนะคะ และห้องที่นำมาฝากในวันนี้นะคะ เป็นห้องขนาดใหญ่เลยพื้นที่ประมาณ สี่สิบสอง ตารางเมตรกว่าๆเลยทีเดียวนะคะ และวันนี้นะคะใครที่สนใจเช่ารีบติดต่อเข้ามาสอบถามนะคะ ให้เช่าในราคาพิเศษอย่างแน่นอนค่ะ เดี๋ยวมาชมห้องลับภายในห้องมีอะไรให้บ้างนะคะ เปิดประตูเข้ามาจะพบกับในส่วนของพื้นที่นั่งเล่นกว้างๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของพื้นที่นั่งเล่นเนี่ยชุดโต๊ะเก้าอี้มีให้เรียบร้อยนะคะ นั่งรับประทานอาหารตรงนี้ได้เลย ถัดมามีโซฟาขนาดใหญ่ให้ค่ะ ชั้นวางทีวี ทีวีมีแอร์ให้เรียบร้อยค่ะ ผ้าม่านค่ะ ห้องนี้เป็นห้องมุมนะคะอ่ะถัดมานะคะ ด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของเคาน์เตอร์ล้างจานนะคะ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของตู้นะคะลิ้นชักเนี่ยใส่ของได้เลยนะ แล้วก็นะคะ อันนี้เป็น built-in นะคะ ชั้นวางชั้นเก็บของต่างๆ ไมโครเวฟมีให้เรียบร้อยค่ะ อ่างล้างจานค่ะ แล้วก็มีในส่วนของตู้เย็นให้เรียบร้อยเลยนะคะ ถัดมานะคะ เดินมาตรงนี้นิดนึงก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำค่ะอ่าห้องน้ำ ห้องน้ำมีในส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็เป็นฉากเลื่อนกันน้ำกระเด็นนะคะ แล้วก็ราวในห้องน้ำมีให้เรียบร้อยค่ะ โถสุขภัณฑ์ค่ะอ่ะ กระจกในห้องน้ำอ่างล้างหน้าค่ะ ถัดมามาดูห้องนอนใหญ่กันค่ะ อันนี้เป็นในส่วนของตัวห้องนอนใหญ่นะคะ ประตูเป็นประตูปิดแบบนี้นะคะ ภายในบริเวณห้องนอนใหญ่ให้ดูบรรยากาศนะคะ คือกว้างมาก ใครชอบห้องนอนกว้างๆอยู่ไม่อึดอัดเนี่ย ต้องห้องนี้เลยนะคะ และนะคะมาพร้อมกับนะคะในส่วนของเตียงนอนขนาด ห้า ฟุตนะคะ พร้อมฟูกนอนนะคะ สภาพดีมากนะ ยังใหม่อยู่เลยนะคะสำหรับตรงนี้อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของผ้าม่านตรงหัวเตียงนะคะ แล้วก็นี่เป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็ถัดมาตรงนี้นะคะ ใครมีทีวีนำทีวีมาวางเพิ่มตรงนี้ได้นะคะ อันนี้ไม่ได้มีทีวีให้ตรงนี้นะ แล้วก็มีในส่วนของตัวแอร์ให้เรียบร้อยนะคะ ภายในห้องนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ อ่า เลื่อนขึ้นมาก็ยังเป็นในส่วนของที่สามารถวางในส่วนของชั้นวางอเนกประสงค์วางพวกในส่วนของตัวคอมพิวเตอร์ได้นะ อันนี้ก็เก็บของด้านในได้เลย ถัดมานะคะ ยังมีส่วนของกระจกแต่งตัวให้ด้วยนะคะ อันนี้ชั้นวางที่วางเครื่องสำอางนะคะ ของใช้ได้เลยตรงนี้ เก้าอี้นะคะ หนึ่งตัวค่ะ อ่า ห้องนี้เป็นห้องมุมนะคะ ให้ดูบรรยากาศติดผ้าม่านให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้เป็นในส่วนของหน้าต่างค่ะ ถัดมาเดี๋ยวไปดูอีกห้องนอนหนึ่งกันค่ะ ห้องนอนหนึ่งก็เดินมาตรงนี้นะคะ ห้องนอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวมีบานสไลด์นะ เลื่อนเปิดปิดได้ แล้วก็ห้องนี้ก็คือมีตู้เสื้อผ้าให้เหมือนกันนะคะ ตู้เสื้อผ้ามีครบทั้งสองห้องนะคะ อันนี้ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ ขนาดใหญ่เลย ตู้เสื้อผ้าคือใหญ่มากทั้งสองห้องเลยค่ะ ให้ดูตู้เสื้อผ้า และนะคะ ก็ยังมีในส่วนของเตียงนอนนะคะ สามฟุตครึ่งให้ตรงนี้นะคะ พร้อมฟูกนอนเลย แล้วก็ใต้เตียงก็ยังจะเป็นลิ้นชักเก็บของได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ ภายในห้องนอนนะคะ ก็คือติดผ้าม่านให้เรียบร้อยนะคะ ผ้าม่านก็รูดมาปิดตรงนี้ได้นะคะ บานสไลด์แล้วก็จะมีผ้าม่านใหญ่ ตรงอีกมุมนึงนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ภายในห้องมีแอร์ให้เรียบร้อยค่ะ ห้องนอน นี้จะมีในส่วนของพื้นที่ที่เป็นระเบียงนะคะ อันนี้เป็นระเบียงนะ ระเบียงกว้างใหญ่มากเอาไว้ตากผ้านะคะ อ่า ห้องนี้บรรยากาศดีค่ะ เย็นร่มรื่นสบายๆเลยค่ะ ฝากไว้ด้วยใครที่สนใจเช่ารีบทักมาสอบถามด่วนๆเลยนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ให้เช่าในราคาพิเศษ ห้องกว้างห้องใหญ่ใกล้รถไฟฟ้า บี ที เอส นะคะ แล้วก็ใกล้ในส่วนของ Big C สะพานใหม่ ไม่ไกลจากวงเวียนบางเขนวัดภาษีตลาดสดยิ่งเจริญนะคะ ใครสนใจเช่ารีบทักมาสอบถามด่วนเลยค่ะ